ว่านะเอ้ยอุ้ยสวยนะครับสามสิบเจ็ดบาทอุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิ มาดิครับผม scatter โอ้โหเรียบร้อยนะฮะเอานะครับปั่นทีเดียวลงเลยนะฮะ bet ห้าสิบบาท สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กันหน้าเกมนี้เลยนะครับ Lucky Neko นะครับผม Neko นำโชคนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยละกันนะครับนะซึ่งวันนี้ก็อยู่กันที่เกมนี้เลยนะครับเกมเหมียวนรกนั่นเองนะครับด้วยทุนสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆมาเดี๋ยววันนี้นะครับผม bet สามสิบไปเลยนะครับผมเกมนี้เรียกได้ว่า bet สามสิบนี่คือแบบถูกโฉลกกับผมมากนะฮะ นะครับก่อนอื่นเลยก็ฝากเพื่อนๆนะฮะกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันนะครับเวลาผมมาลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันเด้อ มาวันนี้ทุนสามร้อยเนาะเดี๋ยวไปที่ bet สามสิบเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับไปเลยนะฮะ ลุยลุยเลยนะครับผมมาดูว่าจะบวกหรือเปล่านะฮะโอ้โหผ่านไปสามรอบสามรอบยังนิ่งอยู่ อุ้ยตอนนี้ยังนิ่งอยู่เฮ้ยพอได้อยู่เฮ้ยเฮ้ย scatter เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นอยู่ มีลุ้นอยู่นะครับผม scatter ไหมโอ้โหยังโอ้ยังนะฮะอุ้ยสวยเลยนะฮะ เฮ้ยยังได้อยู่ครับเพื่อนๆโอ้โหยังนิ่งอยู่นะครับร้อยสามบาทไปเฮ้ย scatter หน่อย ขอหน่อย bet สามสิบโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มานะครับมานะฮะ โอ้โหนะครับนึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะ โอ้โหคือเข้าทีนึงคือลงเลยนะฮะเฮ้ยตัวเจ ยังนะครับ bet สามสิบมาดูกันโอ้โหตอนนี้คูณสิบไปแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โหดอกนี้สวยครับหกร้อยบาทไป โอ้ยซูชิเต็มแผงสามร้อยสามสิบเต็มแผงโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบบาท เต็มแผง นั่นเลยครับแปดสิบสี่ขอเต็มเต็ม ดอกนี้สวยๆเลยครับเพื่อนๆ สองพันสี่ บาทครับนอนๆ ไปต่อนะฮะเหลืออีกหก free spin ครับเพื่อนๆไปต่อครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองยังไม่ได้อะไรครับ ยังไม่มีตัวมานะฮะ โอเคครับสี่สิบบาทไปนะฮะ โอ้ตอนนี้คูณสิบแปดแล้วนะครับเหลือตั้งห้า free spin เนี่ยโอ้ยคูณยี่สิบไปแล้วนะครับตอนนี้ ขอแบบว่าเต็มๆหน่อย อุ้ยอุ้ยโอ้โหนะครับนิ่งไปเลยนะฮะ โอ้โหนิ่งไปเลยนะครับน่าจะได้แค่นี้ว่ะผมว่า โอ้โหได้แค่นี้จริงๆนะฮะนะครับก็จบไปที่ สองพันสามร้อยสิบหก บาทนะครับผม เสียดายมากนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้า bet สี่สิบบาทมันซื้อ free spin สามพัน เนาะ bet สามสิบซื้อ สองพันสองร้อยห้าสิบ ซื้อเลยแล้วกันนะครับ ซื้อได้ก็ซื้อเลยครับผมอย่าปั่นเลยนะฮะเสียเวลานะครับเกมแมว แต่ว่าโอ้โหปั่นรอบเมื่อกี้ก็ได้อยู่นะ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าอีกหรือเปล่านะครับผม นะโอ้คือแบบว่าฟุกจริงอะนะครับไม่รู้ว่าฟุกหรือเว็บนี้มันแตกดีครับต้องลุ้นกันดูนะฮะ โอ้แต่ว่าตอนนี้ผ่านไปแล้วนะครับผมสี่รอบยังไม่เข้าห้ารอบยังไม่เข้าสักบาทเลยครับผมตอนนี้ โอ้โห ไม่ยังไม่เข้าสักบาทเลยเพื่อนๆอุ๊ยมาแล้ว นั่นแหละครับอุ้ย หนึ่งพันแปด บาท สวยสวยมา มาครับต้องลุ้นกันดูนะ นะครับ ต้องลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆ ไปครับผม มาโอ้โห นะครับก็จบไปที่ หนึ่งพันแปด บาทนะครับผม โอ้โห มา เอาเลยแล้วกันนะครับปั่นเองดีกว่านะเอ้ยอุ้ยสวยนะครับสามสิบเจ็ดบาทอุ้ยอุ้ยมาดิ มาดิ มาดิครับผม scatter โอ้โหเรียบร้อยนะฮะเอานะครับปั่นทีเดียวลงเลยนะฮะ bet ห้าสิบบาท โอ้โหมา รอบนี้แหละกำไรแน่นอนโอ้โหดูสิบเข้านะฮะสวยเลย โอ้โหมา โอ้ยนะครับสองร้อยสี่สิบบาทไป ไปหกสิบมาตัวครับโอเคมา อย่าบอกว่าฟรีในฟรีนะครับเนี่ย ฟรีในฟรีหรือเปล่า มีลุ้นอยู่นะนะครับ scatter สามตัวแบบนี้ ฟรีในฟรีฟรีในฟรีฟรีในฟรีไม่มาครับผม นะยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ ไปต่อนะฮะ โอเค จบรอบนี้นะครับถ้าได้ผมเลิกเลยนะ อุ้ยมาครับหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือสามรอบครับผม โอ้โห น่าจะไม่มาว่ะ นะครับดูทรงแล้วอ่ะ โอเคนะครับ นะก็จบกันไปนะครับที่ห้าร้อยสามสิบบาทนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ทุนสามร้อยบาทก็ได้กำไรมา หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสาม บาทแล้วนะครับผม นะก็ไม่ขอเล่นต่อแล้วเนาะหากใครที่อยากเล่นนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับกับเกมเหมียวนรกเนาะนะครับก็ได้กำไรเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละนะครับผมทุนสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะฮะนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยละกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมก็สวัสดีนะครับ
Uh, clear out the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, extra, read about it. I'm today's trending topic. I put commas over bullshit.